เรียก
ก็คือ
ชมให้รูป
ชมแล้วก็ใช่ครับโอ้โหนี่ขอขอเล่นเต็มที่นะคานแบบคานต่ำทหารเลยนะทหารล่าไปนะ
เริ่มชินแล้วค่ะ
เริ่มชินเริ่มใหม่ใช่ไหม
ชิโมชิโม
แล้วพี่ก็ต้องดึงเบาๆให้มา ให้มันเกิดภาพเลยว่าถ้าแม่บอกว่ามาต้องมาไม่มีสิทธิ์ต่อรองไม่อย่างนั้นไอ้มื้อคำของเราอ่ะมันจะเริ่มไม่มีคุณค่าจิมูมาแล้ว
อ๋อ อ่า
รู้แล้วแม่เรียก ว่าโตยิ่งโตมาเรียกแล้วไม่มาครับเพราะมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเรียกแล้วไม่เคยบังคับ
ชิโมมา
ไม่เนี่ยดึงเบาๆดึงเลยดึงเลยอ่ะจุดน่าสงสารนะแต่ดึงดึง
ชิโมชิโมมา
ก็ดึงเลย
ชิโมมาชิโมมา
ดึงเอาโอ้ยบ้าอ่า
เฮ้
อ่า
เล่นใหญ่หรือเปล่า
มัน acting มัน
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เล่นใหญ่หรือเปล่า
acting
อ่ามาแล้วบ้านสุดท้ายมาแล้วโอเค
เก่งมากเก่งมากดี
ไม่ตกใจอุ้ยเป็นไรไม่รู้ยังไงไม่รู้จากที่แบบแค่กิ้งครับมันจะยิ่งแบบ panic อย่าไปถามมันโอ้ยเป็นไรไหมลูกโอ้ยแม่ไม่ได้ตั้งใจขอโทษสถานการณ์เปลี่ยนเลย
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดมัน
ไททันเก่งมากเออ
จริงๆสุนัขนิ่งอ่ะจริงๆแล้วมันลิงก์กับเจ้าของรู้ไหม
อ๋อ
เพราะส่วนมากเวลาเจ้าของอ่ะชอบพูดว่าเวลาอยู่กูเอกแล้วนิ่งจัง
ค่ะ
นิ่งเพราะว่าคุณรู้สึกอุ่นใจ